สวัสดีค่ะทุกคนดาวเองนะคะ ตอนนี้มาถึงเลสเตอร์แล้วนะคะ ก็คือเช็คอินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปกติโรงแรมที่ดาวอยู่อ่ะมันจะให้จอดรถฟรีนะ แต่มาคราวนี้ไม่ฟรีเว้ย แล้วก็เสียค่าจอดด้วยนะ ประมาณ ยี่สิบ ปอนด์แต่ก็จอดไม่ได้เพราะมันเต็ม เขาให้ไปจอดที่โรงพยาบาลที่อยู่ข้างหลังของโรงแรมนะ ดาวขับรถมาประมาณเกือบสามชั่วโมงนะคะ จากบ้านมานะ ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วเช็คอิน แต่ว่าอีก สิบ หรือ สิบห้า นาทีก็คือจะเอารถไปจอดที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะพาเพื่อนๆไปดูเกมระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์นะ ก็ขอให้เราได้สามแต้มก็ยังดีนะ ถ้าเกิดว่าสามแต้มไม่ได้นะ เออหนึ่งแต้มก็ยังดี แต่ขออย่าให้แพ้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูห้องนิดนึงบริเวณภายในห้องนะคะ ห้องนี้ก็จะอยู่ประมาณราคา เก้าสิบ ปอนด์นะคะ ก็เพื่อนๆก็เอา สี่สิบสี่ ตอนนี้เงินเงินลงนะ สี่สิบสี่จุดแปดแปดสี่ ประมาณนี้นะ ช่วงนี้ แต่ละวันมันจะต่างกัน เขาจะมีตู้เซฟ มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเข้ามาจะมีนี่ด้วย ที่รีดผ้า เตารีด โต๊ะรีดผ้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ อืมสะอาดมาก คืออันนี้ใหม่ แต่จริงๆอ่ะโรงแรมนี้ไม่ใช่ชื่อ Voco Hotel แต่ก่อนมันเป็นบรูคลินนะคะ เขาเปลี่ยนเจ้าของห้องน้ำ อันนี้ที่นอนเป็นสอง สองเตียงนอนนะคะ มากับเพื่อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยชื่อ hotel นะคะ Voco Hotel ไม่ไกลจาก King Power นะคะ ก็คือเดินไปไอ้ถุงดำๆก็คือจะเป็นไดร์เป่าผมเนี่ยค่ะ ก็โอเคนะคะ ราคา ส่วนอาหารเช้าก็คือเอ่อตอนที่ดาว book มาเนี่ยก็คือไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายค่าอาหารก็คือมาจ่ายที่นี่ก็สิบสองปอนด์ต่อคนนะคะ เตียงนอน เตียงนอนใครโรงแรมนะคะ ที่เราอยู่นะ ชื่อโวโคแต่ก่อนมันชื่อบรูคลินนะคะ เปลี่ยนเจ้าของ ไม่ไกลจากเลสเตอร์ก็คือเดินไปที่ King Power ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารของโรงแรมนะคะ แล้วก็บาร์นะนั่งดื่มนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปสนามนะ เจอเด็กน้อยน่ารักมากนะคะ เห็นไหม อันนี้อยู่ในสวนคุณวิชัยนะคะ ทุกคน ผู้ชายที่นั่งอยู่เนี่ยเขารออ่าคุณเอ็มออนนะ ก็คือรอภรรยาของคุณเอ็มออนจะเอาดอกไม้มาวางนะคะ ก่อนเกมจะเริ่ม ต๊อบไม่น่าจะได้มาเพราะว่าภรรยาแกเหมือนจะคลอดนะคะ ก็เลยไม่ได้มา คนนี้ก็คือแกบอกว่าแกเล่นโปโลด้วยกันนะคะ ไทย ไปไหนต่อ
Ready for action tonight. We've got Albert with us. His favourite player is Jamie Vardy. We've got Leighton as well, who's a big fan of James Justin. We've also got Grayson, who loves seeing Abdul Fattah.
ตอนนี้เบรกนะครึ่งแรกนะคะ ก็คือเรายังตามสเปอร์อยู่หนึ่งศูนย์นะคะ เดี๋ยวรอดูอ่า เบรกเบรกหลังนะว่าเราจะตามทันได้ไหมนะคะ หนึ่งเท่านะคะหนึ่งหนึ่ง one one เกมเสมอ ไม่ค่อยอยากออกนะ แล้วนะคะก็คือเราเสมอนะหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือได้หนึ่งแต้มนะสำหรับเกมนี้ก็สนุกมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปของดาวอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพราะว่าเผื่อจะพาไปอ่าดูเกมหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย มีครอบครัวนักเตะ เขาโบกมือให้เขาดีใจ แทนแทนแทนเราเดินกลับบ้านแล้วนะคะ
มีผับใกล้ๆนี่ไหม
มีแต่โรงแรม อืมอารมณ์อยากดื่มขึ้นมาเลยนะคะ
อยากดื่มเลยตอนนี้ดื่มได้แล้วไง
กลับบ้านแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
น้องดำตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้
มีคนอยากถ่ายรูป โอเคโอเค
คนเดินมาอายอ่ะ